ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์อัปเดตประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ล่าสุดรัฐบาลเนี่ยเตรียมเดินหน้าเข้าสู่สังคมไร้เงินสดนะครับ โดยเป็นการโอนเงินให้กับบัตรคนจน เป๋าตังนะครับ รวมถึงมีการโอนเข้าสู่พร้อมเพย์ อันนี้คือรัฐบาลตั้งใจที่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมีคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยถามมาว่าในอนาคตรัฐบาลมีโอกาสที่จะแจกเงินสดไหม ถ้าหากว่าเกิดการเยียวยานะครับ สตางค์พูดตรงๆว่ารัฐบาลประกาศล่าสุดนะครับ จากคุณรัชดาธนาดิเรก ท่านเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลได้พัฒนาแบบฟอร์มในการโอนเงินนะครับ ประชารัฐต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปใช้ได้จริงนะครับ ดังนั้นแล้วคิดว่าโอกาสที่จะแจกเงินสดเนี่ยน่าจะน้อยแล้วนะครับ เพราะเขาเนี่ยทำมาสำเร็จโครงการแรกที่แบบสำเร็จมากคือบัตรคนจน ทุกวันที่หนึ่งโอนเงินเข้าสู่บัตรคนจนนะครับ แล้วก็มีการโอนให้กับผู้สูงอายุผู้พิการต่างๆ ร้านธงฟ้าต่างๆ สองคือโครงการพร้อมเพย์ พร้อมเพย์พัฒนาไปอย่างมากนะครับ ซึ่งคุณสามารถผูกเลขบัญชี ไม่ว่าจะเป็นกับหมายเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือได้ โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม ซึ่งการผูกพร้อมเพย์แล้วก็การโอนโอนเงินพร้อมเพย์เนี่ย อันนี้ก็สำเร็จจากการที่ประกันสังคมเนี่ยโอนเงินพร้อมเพย์ในช่วงเยียวยาที่ผ่านมานะครับ ต่อมาคือโครงการที่สามโอนเงินของ G Wallet นะครับ ที่รัฐบาลเนี่ยโอนเงินคนละครึ่งโครงการต่างๆนะครับ เข้าสู่แอปเป๋าตัง ซึ่งตอนนี้มีคนไทยนะครับใช้แอปเป๋าตังมากกว่า ห้าสิบ ล้านคน และอีกหนึ่งแอปคือถุงเงิน ถุงเงินนี้สำหรับร้านค้าก็มีร้านค้าสมัครเนี่ยหลักล้านเหมือนกันนะครับ โครงการที่สี่คือการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับนำมาใช้ในการคืนภาษีแวตและบล็อกเชนตรงนี้จะใช้ในการคัดเกณฑ์บัตรคนจนในอนาคตด้วย และโครงการสุดท้ายคือการขายสลากดิจิทัลนะครับ ก็คือว่าเราสามารถซื้อขายสลากเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วก็จำหน่ายไปแล้ว สี่ ล้านกว่าใบ ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะฮะ ดังนั้นคุณผู้ชมถามว่าโอกาสที่รัฐบาลจะแจกเงินสดมีไหม น่าจะน้อยมากนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเดินหน้าเป็นสังคมไร้เงินสด ถ้าหากจะมีการเยียวยาจริงคิดว่าน่าจะโอนผ่านแพลตฟอร์มนี้แหละนะฮะ นี่คือข่าวที่มาอัปเดตนะครับ หากคุณผู้ชมมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับมาตรการต่างๆจากรัฐบาล คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะนำสิ่งที่คุณอยากรู้ไปหาคำตอบจากทางรัฐบาล และมาบอกคุณผ่านช่องสตางค์มีเดีย กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ คุณจะไม่พลาดข่าวสารการเงิน และสวัสดิการต่างๆ จากทางรัฐบาลครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริง หรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ